หลักของการสร้างบารมีให้ถึงที่สุดของพระนิพพานหรือหมดกิเลส ก็คือการสร้างบารมีมานับอสงไขยก็เริ่มต้นจากการหนึ่งทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี บารมีที่เราได้สั่งสมข้ามภพข้ามชาติมา จะหย่อนลงหรือมากขึ้นก็อยู่ที่ตัวของเราเอง ที่จะเป็นบารมีติดตามข้ามภพข้ามชาติ เพราะชาติสุดท้ายทุกคนเมื่อเบื่อหน่าย เกิดเบื่อหน่าย ปล่อยวางทุกอย่าง จิตใจตัวเองก็อยากจะหาที่วิเวก จะออกบวช อย่างน้อยก็ออกบวชกันหมด เพราะว่าทุกคนอยู่ในวัฏสงสารนี้ สร้างบารมีถึงที่สุดแล้ว ก็ต้องการเข้าสู่พระนิพพาน แต่เมื่อยังไม่ได้เข้าสุดของพระนิพพาน ก็รักษาศีลก็คือ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ที่เราได้ได้รับจากการรักษาศีลจากพระที่สรุปศีลนี้ เป็นสมุฏฐานให้เราได้สำรวมกายวาจาใจ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันพระขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปด ก็ขอให้ทุกคนสร้างบารมี เอาใจเนี่ยมาอยู่ไว้ในกาย นำจิตมาไว้อยู่ในตน ให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกัน ไม่ขึ้นไม่ลง ให้อยู่ตำแหน่งเนี้ยนานๆ ไม่ให้กระเพื่อม แล้วเราจะพบความสุข เรารักษาจิต รักษาใจ รักษากายของเราไว้ เราก็จะพบความสุขในการสร้างบารมี